แพ้แพ้ แพ้ดูสิ
ทำไมเท้าน้องตึงจัง
รถมารถมา
นิ่ง
แพ้เอาขั้นนั่นออกไปขี่แพ้ละ แพ้ เอาขั้นเหลียงออกมาขี่ก็ดู
เอาขั้นเหลียวออกมา
บ่เบิ่ง นิซ่าเฮ็ดกันนะขี่ไปก็ดู ขี่ นิซ่าขับ
ซื้อมาแล้วเหรอแม่นาง
ครับครับ
เอาแล้ว
ไม่เอาไม่เอาคานาวาเอา
ก่อนนั้นไม่กี่ตังค์เองเดี๋ยวนี้คนเล็กเลย
ยาวๆ
ไม่หยัง เอาคือแพงขึ้นนาบ่
ของกลับมาฮิต แข้งขึ้นหนามันกลับมาฮิต
นี่ไงแถวนะ แม่เอาไว้
เบิ่ง
ฮะ แม่เบิ้ง
มาแม่
เอาเท้าไปด้านหน้าแม่
อีกพอเกิบ
แล้วเท้าข้างหลังมันจะอยู่ไหน
แค่ชั่งน้ำหนักส้นสูงก็ไม่ได้แล้ว
เอาแม่ถอดเกือบแล้ว
เอาเท้าไปข้างหน้าแน่
ต้องเอาเท้าไว้ข้างหน้า
ข้างหน้าตรงดำๆนะแม่
เออเผื่อเท้าหลังเออ
โอ้ยบ่เอาดอก
<laughs> ต้องมีคนจับ ต้องมีคนจับก่อนค่ะ
ชาใหม่ดิ ชาใหม่ดิ
เอาชาสาธิต
ค่ะบอกผิดแล้ว
<laughs>
ไม่พูดถึงว่าไง นี่ชา ขับรถ อันนี้ แต่มันมีอะไรต้อง
หุ่น
ปั่นจักรยานดีกว่า
อะไรนะ
ปั่นจักรยานดีกว่า
ปั่นจักรยานดีกว่า
ออกกำลังกาย
เอาไปใส่แล้ว นี่ยายมาเอาคันนี้
เล่นกันสามคนนั่นน่ะชื่ออะไรนะเด็กผู้ชายที่สารศาสตร์นั่นน่ะ ป้า
ไม่ใช่สารศาสตร์ ต้าเขียนเขต
คนยาว
ไม่เห็นหม่ำเล่นนะยายจะ
แม่มาแข่ง
โอ้ยพี่เทวแพ้แน่
ฮะ
พี่เทวแพ้แน่กันใช่ไหม อ่ะ3 2 1
มีแบตบ่ล่ะ
เอ๊ะเราตั้งมา
แข่งกับป้าตุ่มดิป้าตุ่มมาแข่งกับเราไหม ป้าตุ่มชนะแหละมอเตอร์ไซค์เร็วกว่า เอาอย่าเพิ่งแข่ง
ไก่ไม่มี แม่เอากลับบ้านนะ
ไปแล้ว ทำไรอ่ะ มาถ่ายนาวาทำไมเนี่ย มีเพื่อนเรามาแล้วนะคะ
มาถ่ายมาอีกรอบนี้
ไม่วางขาตั้งเหรอ ไม่วางขาตั้ง
แค่ว่าไม่ได้แอมหรอก
วาง
เด้งนะคะ
เราจะเอา ยายมีลิขสิทธิ์แล้ว อะไรยายมีลิขสิทธิ์แล้ว เด้งนะคะ
อ้าวไปจูบอะไรมา
ถ้ามันตัวเด้งดิ่งมันจะเร็วยาย ยายดีเลย
โอ้ยยายซิ่งจัด
อะไรนะ ยายขับตามป้าตุงแล้ว
ยายซิ่งมาก
อ้าวตรงนี้
พายายไปเล่นรูท
ต้องรีบมันเข้า ตีไปดูออกตรงกลาง
นานานาเอ้ยนานา นาว่าเหมือนยังไง
ดึงดึง อย่าเต้น
อย่า
กระเด้งกระเด้ง ให้ดูอย่างนี้ ถ่ายคนนู้นสิ ไม่ใช่คนนี้นะคะเดี๋ยว
ตาซ้อมยังไงนะที่เหยียบแล้วอะไรนะ ที่ชายซ้อมมา เหยียบแล้วก็กระโดดยังไงนะแม่จะอยู่หลัง อยู่นี่ ไปเมาแฮมเบอร์เกอร์ เมาเมาเบอร์เกอร์น้ำดูท่าใหม่
ไม่ได้แอมหรอก
ไป
ยายแข่งขับรถกับ
นี่เขาดูเซิร์ฟมา ดูเซิร์ฟมา
หนูเห็นบางคนเขาให้เท่าไหร่แล้วเขาก็ยิ่งขึ้นไปเหยียบอ่ะ
โอ้โหกระโดดขึ้นไปเหยียบนะ
อืม
กระโดดขึ้นไปเหยียบลงไปเลย
เหยียบเนี้ยเวลา
ไปขี่
ที่เขาทำแบบจากที่แล้วก็ทำอย่างนี้แล้วก็กระโดดขึ้นไปเหยียบแล้วก็ไป
อนิชาทำลองดูสิ
ไม่
ยังเหมือนนังเห็ดแต่เซ็ตขาอยู่
คนหยันก็
แม่นะยาย
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม อ่ะตึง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 
บอกเลยนะเนี่ยจะไว้
<laughs> นา
เมาเบอร์เกอร์
แม่ฝาก
พี่เชนเมาเบอร์เกอร์เหรอ
นะ
กลัวกล้องนี่ก็กลัวกล้อง
คนหลอดกลัวทำไม
บ้านนี้กลัวกล้องทั้งบ้าน
<laughs> ว่าจิลากทายเอาอันในหน้าคำหัวอยู่บางอันนั้น
ไม่ไปได้ หาชาติไปทัวร์
แต่ไอเล่นซื่อๆว่าได้ลง โอ้ยก๋วยเตี๋ยวบ่อันนั้นเบิดแล้วบ่
ไปไหนแล้วพี่เท
ว่าทายไก่หนาคน
เดินมาได้ ตัวยืดๆแต่จะก้มทำไมเนี่ยตัวสูงแล้วก็
จักนาทีแล้วไว้ต้มอันนี้
จะปี้บ่
ต้ม กิฟฟี่
ทำไมเขาขายมะยงชิดในเฟซในเฟิร์สเลย
จับ จับพี่จับจับฟี่
ไม่อร่อยเนาะที่ไม่ยงคิดมาเปรี้ยว
ต้มจับฟี่
ขึ้นแบบดีขนาดไหนใส่กันซอยกันกระแทก
เปรี้ยว
แพงโลละแพงก็
หัดขับรถอันนั้น
นายชอบชอบนายบท
ไปขี่อันรถอันนั้นลงค่อยจังไดจังกล้าขับแหม อันนั้น
รถเนี่ย
อิหยังก่อนเฮาขี่นั่น
อ๋อรูทบอก
รถบ่ แต่ว่าอัน ใจโสไปเอาไปมาอั่นขี่สำบายเนาะคันแม่นขี่
พี่ชายอยากขี่แบบนั้นแหละพี่ชายบอกว่าเขาเห็นในคลิปเขาเห็นในคลิปใช่ไหมเขาบอกว่า ไอ้ดรีมเวิลด์มีไหมแบบ แต่เขาก็เลยบอกว่าดรีมเวิลด์มีแต่โกคาร์ทแต่ว่าโกคาร์ทคนสูงเขาก็ไม่ได้พี่ชาย
บ่มีมีแต่อัน
แต่ว่าถ้ารวมกลุ่มเด็กๆไปมันก็คุ้มที่นางของเล่นเยอะ
อยู่ดิมเวอร์มีแต่อันขี่
ตอนนั้นน่ะชอบ
เลี้ยเข้าปากเสียอันโตนลงมา ขี่เป็น
สไลด์ลงมาจากน้ำข้างบนแต่ให้แบบนั่งห่วงยางแล้วหันหลังสไลด์ลงมา
พี่ชายก็ไม่ชอบแบบ
เออ
คนอื่นเล่นไหม
มันไม่ทันเวลาเด็กก่อน
โอ้ยอันนั้นน่ะเรากรีดจนแบบ
ถ้าทันเวลานะโอ้ย
โอ้ยอันอดบ่อยู่เลย
ไหน
มันไม่มีไส้เลยอันที่ลงจาก
อันขี่อัน ลงมาอั่น อดกรีดบ่ได้เขาเจ้าสิว่าอยู่อันเฒ่ายายนี่คือ
แต่แพรวาชอบ
ที่นั่งห่วงนั่งเลยลงมาเหรอ
เออรู้
แม่นห่วงอยู่บ่น้ำบ่เป็น
มันเป็นเรือมาจากปากเสือแล้วก็ลงแบบ
ขี่เรือหลายๆคนขี่นำกันน่ะแหม
ที่น้ำพุ่งอ่ะ
อ๋อ
เหมือนไส้แบบ ไม่กล้าเล่นอันนั้นคือซอฟต์แล้วนะไอ้ยังกลัวเลย
สามคนเป็นหวานให้กัน สามคนแล้วนะเดมแล้วนะสามคนนะ
อดฮ้องบ่ได้เด้มันอันนั่น
โอ้ยว่างก็ไม่ได้อะ
หัด
ก็ปากกระชับหมดแล้วแหละ ปากทับหมดเลย
มันก็น่ะมันได้
ก็นาดู อย่าทำ อย่าทำปากช้ำหมดแล้วนะ ปากช้ำหมดแล้ว
น่าเอาผักหอมอันเฮาเอาผักหอมอันนั้นใส่แซ่บบ่นี่ ฮะ
อันนี้หอมเจียว
หอมเจียวก็มีอยู่แต่ว่าหอมอันนี้เฮาแหมซี่หอมใส่หยังสินำได้บ่
เอ๊ะเอ๊ะดู
สดร้อน แซ่บ กินแทนข้าวได้พี่น้องมันแซ่บอยู่นี่ บ่มีน้ำ บ่ได้ใส่น้ำร้อนยาก เอาน้ำอัน ธรรมดาเฮาใส่ สิมีอันนั้นฟดอบอบอบขึ้นมาโลด น้าว่าเคย อันนั้นไปแล้ว ร้อนจังเลย น้ำตาลอยู่ใส่เนาะ เอ็ดน้ำตาลอยู่ใส่เอ็ด ใส่น้ำตาลจัง สิกินได้ น้ำตาล ไม่ไหนเนาะ อากาศเย็นเย็น
น้ำซื้อไหมนี่เลือดจะหาย เออ อันนี้30 32 เห็นเมื่อกี้บอกว่าจะซื้อที่ไหน โตเกียวซื้ออย่างแพง
อ้าว บ่มีคนอยู่บ่โอ้ยนึกว่าบ่มีคน มีเติร์ดแล้วนี่ ทำอะไรกันหึหึ เตอร์
ไม่เอาแล้วไม่เล่นกับพวกแกแล้วไอ้พวกเพื่อนชอบบูลลี่
บูลลี่อะไรมันไม่ดีเราไม่ดูหรอกบูลลี่อ่ะ
มันบูลลี่